มาตามนัดแล้วนะครับท่านผู้ชมเช้านี้บ่าวสมบัติมาตามนัดนะครับก็ไม่เช้าเท่าไหร่ครับ ก็ สิบโมงแล้วนะครับ สำหรับ ภาพนี้บ่าวสมบัติเอามานำมาฝาก แฟนคลับได้ชมกันนะครับโครงการก่อสร้างสะพานไทยลาวแห่งที่ห้านะครับท่านผู้ชม โดยเจาะเสาเข็มนะครับท่านผู้ชมที่ บ่าวสมบัติเอามาให้ท่านผู้ชมได้ชมเช้านี้นะครับ ก็ออกปฏิบัติงานของเขาแล้วครับท่านผู้ชมเขากำลังเตรียมงานอยู่เจาะวันนี้เลยครับท่านผู้ชม เจาะวันนี้เลยนะครับที่มองเห็นไกลๆเขากำลังเตรียม คนงานก็กำลังเตรียมอันโน้นอันนี้อยู่นะครับเขาพร้อมที่จะเจาะแล้วนะครับท่านผู้ชมแต่ยังขาดบางอย่างอยู่นะครับเจาะวันนี้เลยครับท่านผู้ชม เดี๋ยว ภาพต่อไปนะครับอีกคลิปอีกต่อไปนี้บ่าวสมบัติจะมี คลิป เขากำลังเจาะเสาเข็มนะครับท่านผู้ชมหลังจากคลิปนี้ไปแล้วจะมีอีกคลิปหนึ่งนะครับท่านผู้ชมพระคลิปนั้น จะเห็นภาพเขากำลังเจาะเสาเข็มกันนะครับคลิปนี้เอา เป็นคลิปเริ่มต้นของงานวันนี้ก่อนนะครับเขาก็ยัง ยังไม่ได้เจาะนะครับแต่ก็พร้อมที่จะเจาะแล้วเอาแล้วครับท่านผู้ชม เช้าวันอังคาร ที่สิบแปด พฤษภาคมนะครับณ ริมโขง นะครับฝั่งริมโขงตรงข้ามฝั่งข้างไกลๆโน้นก็จะเป็นฝั่งของประเทศลาวนะครับท่านผู้ชมเขาทางโน้นเขาก็กำลังเตรียมงานอยู่เหมือนกันที่จะเจาะนะครับมี ที่เจาะเสาเข็มอะไรต่อมีอะไรมากมายอยู่ฝั่งโน้นแต่ของเรานี้รู้สึกว่าจะเจาะก่อนนะครับท่านผู้ชมเจาะก่อนฝั่งทางโน้นเพราะว่า เขาตรวจสอบเทสดินเทสอะไรมาตั้งแต่โอ้ตั้งแต่เดือนธันวาพฤศจิกามาแล้วนะครับท่านผู้ชมแต่ทางโน้นยังตรวจดินเทสดินกันอยู่ยังไม่จบไม่สิ้นก็ยังไม่ได้เจาะนะครับฝั่งลาวนะครับ เอาภาพบรรยากาศล่าสุดวันนี้มาฝากท่านผู้ชมนะครับ เตรียมพร้อมเจาะแล้วครับท่านผู้ชม ผมต้องรอคำสั่งอะไรต่อมีอะไรมากมายจากส่วนผู้ปฏิบัติงานหัวหน้างานเขานะครับท่านผู้ชมอันนี้ฝ่ายปฏิบัติงานเขาก็ต้องรอคำสั่งว่าเวลาเท่าไหร่จะเริ่มงานยังไงนะครับท่านผู้ชม ก็คงต้องรอนะครับ นี่บ่าวสมบัติยืนอยู่บนถนนสองหนึ่งสองบึงกาฬหนองคายนะครับที่ถ่ายมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน นะครับก็ไกลจากที่เขากำลัง ที่จะเจาะพอสมควรแต่เจาะไปเจาะมาก็มาถึงถนนที่บ่าวสมบัติยืนอยู่เหมือนเดิมครับท่านผู้ชมนะครับ เพราะเสาทั้งหมดอยู่บนพื้นดินนี้ก็จะมี สี่สิบต้นนะครับท่านผู้ชมสี่สิบต้น เออไม่ใช่นะครับยี่สิบนะครับยี่สิบต้นนะครับ ทางฝั่งน้ำโขง อาจจะเป็นถ้าสิบต้นแล้วก็ฝั่งทางด้านทิศใต้ของถนนสองหนึ่งสองก็อีกสิบต้นนะครับ แต่ก็ยังมีเชิงสะพานอยู่นะครับท่านผู้ชม เชิงสะพานนี้ก็จะเป็นการตอกเสาเข็มนะครับไม่ได้ไม่ได้เจาะนะครับเพราะว่าก็ คงไม่ได้ใช้พลังงานมากมายก็เลยจะตอกเอานะครับเชิงสะพานก่อนที่จะขึ้นสะพานนะก็ตอกยาวพอสมควรอยู่นะครับเห็น ทางผู้รับเหมาพูดให้ฟังนะว่าจะมีมีบางส่วนที่ต้องตอกนะครับสะพานตรงนี้ ที่ตอกก็คือเชิงสะพานก่อนที่จะขึ้นสะพานนะครับท่านผู้ชมก็จะมีตอกเสาเข็มเหมือนกันนะครับ ที่ไม่ต้องใช้ความแข็งแกร่งเท่าไหร่แต่ว่า ตรงช่วงกลางสะพาน เลย ตรงกลางสะพานนี้ต้องใช้ความแข็งแกร่งพอสมควรนะครับท่านผู้ชม ไม่งั้นก็ทานน้ำหนักไม่ไหวนะครับ อันนี้เป็นภาพจะลองให้ท่านผู้ชมมาชมกันเล่นๆนะครับที่ภาพที่เห็นนี้ จะเป็นภาพพอเสร็จแล้วก็จะสะพานข้ามน้ำโขงก็จะเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวคอยติดตามคลิปต่อไปนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมจะเห็นเขาเจาะเขาเจาะกันยังไงนะครับแต่ว่าวันนี้ก็คงจะเห็นแต่แค่เจาะนะครับ การเทเสาปูนก็คงจะเป็นวันพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้นะครับ คงจะเห็นเขาเท เขาใส่เหล็กกันยังไงและเทกันยังไงนะครับเดี๋ยวบ่าวสมบัติจะตามงาน เจาะเสาเข็ม สะพานไทยลาวแห่งที่ห้ามาฝากท่านผู้ชมเป็นระยะระยะนะครับ อีกไม่ช้าไม่นานเราก็คงจะเห็นรูปร่างแบบนี้ครับท่านผู้ชมสะพานนะ ข้ามน้ำโขงแบบนี้เลยครับท่านผู้ชม นี่ครับกำลังกูลือกูจอกำลัง เตรียมงานนะครับท่านผู้ชมสำหรับงานต่อเสาเข็มนะ เขาก็กำลังเตรียมงานของเขาอยู่ตัวต่อก็ยาวสูงยาวน่าจะประมาณสักยี่สิบเมตรได้นะครับ ก่อนจะมาถึงวันนี้ได้ก็โอ้นานนะครับท่านผู้ชมนานพอสมควรนะครับติดอันโน้นติดอันนี้นะครับ ตอนนี้ก็ยังมาติดไข้หวัด สิบเก้ายังลุกลามยังไม่หยุดไม่หย่อนนะครับวันนี้ติดเยอะด้วยนะครับท่านผู้ชม เมื่อวานนี้ติดเยอะกว่าวันนี้ด้วยเมื่อวานนี้ติดกี่เปอร์เซ็นต์ ติดไปก็รักษาหายครับท่านผู้ชมถ้าไม่มีโรคแทรกซ้อนนะแต่ถ้ามีโรคแทรกซ้อนก็ ก็ไม่รู้จะทำไงนะครับ ส่วนใหญ่คนที่เสียชีวิต ก็จะเป็นคนที่มีร่างกายอ่อนแอแล้วก็มีโรคมีโรคหลายโรคแทรกซ้อนอยู่นะครับ ก็เลยทำให้เสียชีวิตได้ง่ายๆสำหรับโรค ไข้หวัด สิบเก้านะครับ ก็ไปจาก จากไอ้นี้ ออกไปออกเรื่องนอกเรื่องไปนิดหนึ่งนะครับท่านผู้ชมกับวกเข้ามานะครับท่านผู้ชมโน้นมาแล้วท่านผู้ชม จะเป็นรถ นะครับรถตีนตะขาบนะครับท่านผู้ชม จะเป็นรถตีนตะขาบแล้วก็สูงเข้าไปก็จะเป็นเสาแท่งเสาเจาะสว่านเจาะมีสว่านเจาะครับท่านผู้ชม สว่านเจาะเจาะยังไง ช่วงอีกคลิปหนึ่งท่านผู้ชมจะได้เห็นนะครับ ก็สบายใจได้นะครับท่านผู้ชมที่คนอยากจะเห็นว่าเออเมื่อไหร่จะทำสักทีทำเมื่อไหร่ยังไงนะครับก็ถือว่าเริ่มแล้วนะครับท่านผู้ชมเริ่มวันนี้เลยนะครับเจาะนะครับคลิปถัดไปนะครับท่านผู้ชมจะเห็นเขาเจาะแล้วล่ะนะครับ สมบัติอุตส่าห์ไปตากแดดตากลมตากฝนโอ้ หลายวันเหลือเกินวันนี้ฝนไม่ยอมตกก็ตีบึงกาฬเรานะครับ ผมก็ได้ยินเสียงฟ้าร้องฮือๆอยู่เหมือนกันนะครับวันนี้คงตกนะครับพี่น้อง งานตอกเสาเข็มเจาะเสาเข็มนะครับท่านผู้ชมเอามาฝากท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ พรุ่งนี้คงจะเห็นเขา หล่อ ยังไม่ถึงหล่อนะครับจะเป็นเทเทเสาเข็มนะครับไม่รู้เขาจะเทไหมพรุ่งนี้นะครับวันนี้ก็ คงเจาะไปได้หลายหลุมนะครับท่านผู้ชม พรุ่งนี้อีกด้วยแล้วไม่รู้จะเทวันไหนยังไงแต่เหล็กเขาก็มาแล้วล่ะนะครับ ซีเมนต์เห็นบอกว่าก็คงชาซีแพคนี่แหละส่วนผสมก็คงจะช้าส่วนของเขาเองนะครับ ผสมยังไงคูณเท่าไหร่ยังไงนะครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับท่านผู้ชมไว้ พบกันคลิปหน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับท่านผู้ชม